โม่เนี่ยนะจูดเมื่อนั้น
ไปไหว้คือกันอยู่คนเพิ่นก็ไหว้อยู่คน
ว่า
บ่ทันได้ฟ้อนอยู่ลุกขึ้นออกจากอู้จะซื้อ
ฟังละสองร้อยดอกยังมีฟางติด ตั้งเบิดตั้งเบิดสูงกูแม่เรื่องบ่แม่นะน้ำมาซื้อ
น้ำกับดอกไม้
อ๋อวางอ๋อ เอาอันนี้ เจ้าอันถือไว้ที่ที่ที่พวงมาลัยเจ้ามัดไปไปหันน้ำ แม่มันเอาไปไป
วันนั้นเราไปตั้งคุณสองเออ
เนาะมัดไปทั้งไปทั้งนี้มัด มันนี่เอาไว้นี่น้ำเอาไว้หัน
ไม่ว่างฟังนี่ไม่ว่างฟัง
เออ นั่นมันเอาผู้ละนั่นที่นู้น ละสองเป็นสี่นั่นจะพวงนี่หันจะพวงนี่หัน
ไปวันเฮาอันนี้ใส่อย่างองค์ละอย่างเนี้ย
เออเข้าไปมองนั่งห้องไหมมองหน้า ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกการเรนะตังสัมปิปูชยามาสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ครับเดี๋ยวไปน่าเขียวกันไปวัน มันจุดถูบ่ได้จุดเทียนบ่ติดอยู่เดี๋ยวนี้ นั่นก็
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะมะราชาโน พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน เวสสะ พุทธาท้าวเวสสุวรรณโน ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณเลขหลักแสนขึ้นหลักหมื่นขึ้นปฏิมา ถวาย ประทัด สองร้อยดอกแต่ว่าเฮ็ดให้แล้วถวายแล้วบูชาแล้วตอบแทนบุญคุณแล้วเฮ็ดตามคำบอกคำจาร่ำรวยขึ้นไปให้ได้ลาภได้ยศสรรเสริญในโชคดีคือเก่า เอาเพิ่นมาเมื่อนี้เพิ่นได้ ตามความมุ่งมั่นปรารถนา
ด้วยเดชบุญจตุโลกบาล มาลาและทูมหาฤทธีกระเดื่องแผ่นฟ้าสถานพระสุธา ให้ใสผุดพองน้ำ
ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อะระหังสุขโต นะโม พุทธายะ
วอนขอวอนพุทธบูชา เวทมหาสุวรรณปิยะทรงดล สู่พิธี ให้เป็นเศรษฐีทุกคนผู้ช่วยบรรดาลยิ่งใหญ่ อันนี้ข้า มา